Record แล้วครับ กดตกลงให้ด้วยนะครับ ก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับพิธีกรรมสำคัญทางศาสนาหน้าสามสิบหกนะเปิดหน้าสามสิบหกนะครับเดี๋ยวจะแชร์ สกรีนให้นะครับ ที่เราจะเรียนบทนี้นะ หน้าจอครูบอลมาแล้วนะครับ เห็นบอ เห็นนะ
เห็นค่ะ
เห็น
อ่า
เห็นค่ะ ค่ะ
อ้าว เรื่องราวเกี่ยวกับหน้าที่นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหน้าที่และมารยาทชาวพุทธนะครับ ไปเลยนะครับนักเรียนไปพร้อมๆกันหน้าที่ของชาวพุทธนะครับนักเรียนรู้จักชาวพุทธไหมครับ นักเรียนรู้จัก ชาวพุทธไหมครับ
รู้จัก
ชาวพุทธคือ
ค่ะ
รู้จักค่ะ
คนที่นับถือศาสนาพุทธหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าศาสนิกชนนะครับแล้วหน้าที่ล่ะครับนักเรียนรู้ไหมครับหน้าที่คืออะไร หน้าที่คือสิ่งที่เราจะต้อง
ที่เรา ปฏิบัติ
ปฏิบัติเออ
ปฏิบัติ
สิ่งที่เราจะต้องทำสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัตินั่นเองครับหน้าที่ของชาวพุทธนะครับ น้องๆรู้จักศาสนาพิธีของศาสนาพุทธอะไรกันบ้างครับบอกครูหน่อยสิ
สวดมนต์
สวดมนต์โอ้เยี่ยมเลย มีใครสวดมนต์ก่อนนอนมีไหมครับ หรือสวดมนต์สวดมนต์ปกติเป็นทุกวันหรือเปล่า ก่อนนอนอย่างเดียวก็โอเคแล้วนะ นะครับ อะไรครับอะไรครับที่เป็นศาสนาพิธีอะไรครับที่เป็นศาสนาพิธีนักเรียน
นั่งสมาธิ
นะ อะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับศาสนาพิธีบ้างครับ ศาสนาพิธีมันเป็นคำศาสนาหมายถึงว่าศาสนาพิธีหมายถึงว่าพิธีกรรมทางศาสนาครับเป็นเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนาผมยกตัวอย่างเช่นเรา ไป แห่เทียนนะครับเราไป ทำบุญตักบาตรเนี่ยพวกนี้ถือว่าเป็นศาสนาพิธี นะครับ
ครูคะถือศีลได้ไหมคะ
ก็ได้ครับเป็นส่วนหนึ่งของศาสนาพิธีเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้ครับ ต่อเลยนะ สไลด์มันเยอะครับ เดี๋ยวจบไม่ทันนะครับ ครูต่อเลยนะครับ เลือกตัวเลขหนึ่งตัวเลขครับแล้วลองทายซิว่า ภาพที่คุณครูให้เธอดูเนี่ย มันเป็นศาสนพิธี เกี่ยวกับอะไรเอาเลขเดียวครับ เออ เอาเลขเดียวครับ เอาเบอร์อะไรดีครับ ขอที่แบบ
สอง
สองค่ะ
สองค่ะ
สองครับ
สองครับสองครับ
เบอร์อะไรนะ
สองค่ะ
สองนะ
สองครับ
สองอ่ะโอเค หมายเลขสองนะครับหมายเลขสองหมายเลขสอง คุณครูจะเปิดหมายเลขสองนะครับหมายเลขสองครับ เฮ้ยโอ้โหทายเก่งนี่ว่า อะไรครับเขาทำอะไรอะครับจากภาพนี้
ใส่บาตร
ใส่บาตรครับ
ใส่บาตร
ใส่บาตร
ฮะ
ตักตักบาตร
ใส่บาตรตักบาตร
มีแต่คนบอกว่าทำบุญตักบาตรใส่บาตรอ้าวมาดูสิครับว่าถูกหรือเปล่าครับ
ตักบาตร
ไปทีละหมายเลขนะครับหมายเลขหก อุ้ย หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขเจ็ด หมายเลขสาม หมายเลขแปด สิบเก้าและสิบเอ็ดครับคำตอบอยู่ตรงนี้ครับเฉลยครับ ทำบุญตักบาตรเยี่ยมมากครับแหม แสดงว่าเธอเลือกตำแหน่งในรูปภาพที่เธอสามารถที่จะเดาได้นะครับว่ามันน่าจะเป็นภาพแบบนี้ ดูสไลด์ที่สองสิครับเผื่อผมจะทำลูกให้เล็กจิ้วเดียวให้เธอ หาไม่เจอครับ สไลด์ที่สองครับมาดูภาพต่อไปครับศาสนพิธีครับ เลือกหนึ่งภาพครับ เลือกหนึ่งหมายเลขนะครับเลือกหนึ่งหมายเลขครับศาสนพิธี
เลขเจ็ดค่ะ
สิบเอ็ด
เจ็ดค่ะ
เลขอะไรครับ
เจ็ดค่ะ
ครับ
โอ้ย
สิบเอ็ด
เจ็ดครับ
มีมีแต่คนมีแต่คนอยากได้ตรงกลางอยากเห็นรูปภาพเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะงั้นหมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ดเป็นภาพอะไร ชวบเอ้ยโอ้โห แม่นมาก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เด็กๆแม่นมากครับเด็กๆแม่นมากครับตอบเลยครับตอบมาเลยครับว่า จิ๊กซอว์ภาพนี้ที่ครูเปิดไปแล้วเนี่ย
สมัย
ทอดกฐินเหรอคะ
บุญ
เกี่ยวกับอะไรครับ มีคนบอกทำบุญทำบุญอะไรอีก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  อันนี้เกี่ยวกับวันนี้เลยที่จะเรียนเลยนะครับวันนี้เลยที่เราจะเรียน
ถวายสังฆทานเหรอครับ
ถวายสังฆ
เฮ้ยโอ้โห
หนูเห็นเป็นสังฆทานตรงนั้น
เอาเอามามาดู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  หมายเลขอะไรครับจะเปิดหมายเลขอะไรต่อไปครับจะเปิดหมายเลขอะไรต่อไปครับ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดค่ะ
เอ็ดครับ
สิบเอ็ด
เอ็ดครับ
สิบเอ็ด
ถวายสังฆทานหรือเปล่า
ครับ หกครับ
ถวาย
ถวายสังฆทาน
โอ้โห
สังฆทาน
ถวายสังฆทาน
อ้าวเปิดครับเปิดครับเปิดครับ เปิดครับโอ้โหไม่ไม่มีใครเปิดหมายเลขหนึ่งเลยเหรอไม่มีใครเปิดหมายเลขหนึ่งเลยเหรอ คำเฉลยครับเฉลยเฉลย ถวายอะไรครับ
ถวายสังฆทาน
ถวายสังฆท
สังฆ
สังฆทาน
านเป็นคำเฉลยนั่นเองครับเก่งมากเก่งมากนี่คือศาสนาพิธีครับนักเรียน ก็เป็นเรื่องราวของพิธีกรรมทางศาสนาของเรานะครับ เรามาดูหน่อยครับว่าหลักการจัดศาสนาพิธีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหลักการจัดศาสนาพิธีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับศาสนาพิธีหรือพิธีกรรมนะครับหมายถึงระเบียบแบบแผนที่พึงปฏิบัติในศาสนานั่นเองครับ ตัวอย่างเช่นงานบวชงานทำบุญต่างๆนะครับระเบียบแบบแผนเหล่านี้เนี่ยนะครับถือว่า คนละเอ่อคน คนไทยที่นับถือศาสนาพุทธนะครับหรือศาสนิกชนเนี่ยก็มีการปฏิบัติแบบนี้นะครับสืบทอดต่อๆกันมานะครับเพราะว่าเป็นศาสนาพิธีศาสนาพิธีเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นมีความสำคัญนะครับต่อการ ดำเนินชีวิตของเราชาวพุทธนะครับ หลักการในการจัด พิธีกรรมนะครับ หนึ่งต้องถูกต้องตามหลักศาสนานะครับ สองประหยัดทรัพย์ครับก็คือประหยัดเงินไม่ไม่ฟุ่มเฟือยนะครับในการจัดในการจัดงานนะครับ เราจะจัดงานอย่างเช่นครูบอลอยากจะจัดทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับหรืออยากจะทำบุญบ้านอย่างเงี้ยครูบอลไม่จำเป็นจะต้องต้องจัดตกแต่งสถานที่ประดับประดาไฟอะไรต่างๆให้มันสิ้นเปลืองครับเราเน้นความประหยัดนะครับแล้วก็เน้นสิ่งที่ถูกและเน้นคือถูกต้องตามหลักศาสนานะครับ ได้คุณประโยชน์นะครับได้คุณประโยชน์และสุดท้ายนะครับไม่ขัดกับประเพณีนิยมของคนไทยนั่นเองครับของศาสนาพุทธนั่นเองนะครับต่อไปครับ เรามาดูกันว่าการจัดเตรียมที่บูชาพระรัตนตรัยทำกันอย่างไร นะครับ องค์ประกอบในการจัดที่บูชาพระรัตนตรัยนะครับก็ต้องมีอะไรครับนักเรียน
พระพุทธรูปค่ะ
พระพุทธรูปครับพระพุทธรูปมีกี่องค์ดีอะเอากี่องค์
หนึ่งองค์
หนึ่งองค์ครับ
อ่าหนึ่งองค์อะไรครับต่อไปครับ โต๊ะหมู่บูชาต้องมีอะไรอีกครับในการตอนนี้ไปหน้าสามสิบแปดแล้วนะโต๊ะหมู่บูชามีอะไรอีกครับ เออเอาเอาใหม่ครับหน้าสามสิบเจ็ดครับนักเรียนดูรูปภาพนะดูตามรูปภาพนะเห็นโต๊ะหมู่บูชาไหมมีอะไรอีกครับ
โต๊ะเหรอคะครู
อ่าโต๊ะหมู่บูชามีอะไรครับ
แจกันค่ะ
แจกันเอาไปดูที่มีไหมแจกัน นี่แจกันนะครับแจกัน ก็เรียกว่ากระถางธูปหนึ่งลูกนะครับเรียกเป็นลูกนะครับกระถางธูปหนึ่งลูกอะไรครับอีกอันหนึ่ง
แจกันดอกไม้ค่ะ
นี่ อะไรครับต้องมีอะไร
เทียน
เทียนเชิงเทียนนะครับและอะไรครับอันสุดท้าย
เทียน ดอกบัว
นี่แจกันดอกไม้แจกันดอกไม้นี่คือองค์ประกอบของการบูชาพระรัตนตรัยหรือที่เราส่วนใหญ่เนี่ย เราจะเรียกเราจะเรียกว่าหิ้งพระหรือหรือที่เราพูดกันภาษาชาวบ้านใช่ไหมครับหิ้งพระนั่นเองนะครับก็จะมีพระพุทธรูปกระถางธูปนะครับเชิงเทียนแล้วก็แจกันดอกไม้นะครับต่อไปครับต่อไปครับต่อไป พระพุทธรูปครับพระพุทธรูปเนี่ยเป็นประธานนะครับในพิธีนะครับเวลาเรามีงานบุญน่ะ นะครับเขาจะเอาอะไรมาคล้องที่พระพุทธรูปครับตอนที่พระมาเนี่ยเขาจะเอาอะไรมาคล้องไว้สายสิญจน์ใช่เปล่าเออจะมีสายสิญจน์คล้องนะครับเนื่องจากเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านั่นเองครับพุทธรูปนะ
ใช่
ธูป หนึ่งลูกนะครับธูปหนึ่งลูกนะครับ หนึ่งลูกเนี่ยก็คือหมายถึงว่าหนึ่งลูกหนึ่งลูกกระถางธูปอะครับนะนิยมจุดครั้งละสามดอกเพราะ
ต้องเหมือน
ทำไมทำไมถึงทำไมถึงต้องสามดอกครับเพราะอะไร เพราะอะไรจุดธูปสามดอก พระพุทธพระธรรมและ พระ สงฆ์
ส่ง
ใช่ไหมเออบูชาพระพุทธเจ้านะครับต่อไปครับต่อไปเลยนะครับเทียนเทียนเทียน นะครับเทียนเนี่ยไว้ใช้สำหรับบูชาอะไรครับ
พระธรรม
บูชาพระธรรมนะครับนิยมจุดครั้งละกี่เล่ม
ค่ะ สองเล่ม
สองเล่ม
อ่านิยมจุดครั้งละสองเล่มนะครับจุดครั้งละสองเล่มนะครับบูชาพระธรรมและพระวินัยครับพระวินัยบอกไปแล้วนะก็คือเรื่องราวก็เป็นเกี่ยวกับวินัยของพระสงฆ์นะครับ
เล่ม
ดอกไม้ครับนักเรียนดอกไม้แจกันต้องมีอย่างอย่างอย่างน้อย กี่ใบครับแจกันเนี่ย
สองใบ
สองใบครับ
ต้องมี
สองใบ
อ่าและดอกไม้จะใช้บูชาพระ สงฆ์
ส่ง
นะครับควรจัดใส่พานหรือแจกันก็ได้นะครับควรใช้ดอกไม้สีสดสีสวยและมีกลิ่นหอมคนส่วนใหญ่เขานิยมใช้ดอกอะไรลูก
ดอกบัว
ดอกบัวครับ
อ่าดอกบัว
บัว
บัวนะครับอ้าว เดี๋ยวหยุดแป๊บนึงนะโดยสรุปเมื่อกี้นี้ธูปบูชาอะไรครับ ธูป ใช้สำหรับบูชาอะไร
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ค่ะ
พุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระ
พระ
อ่าพระพระพุทธรูปหรือว่าพระพุทธเจ้านะครับ
พระพุทธ
เทียนใช้บูชาอะไรครับ
พระธรรม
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 อ่าดอกไม้ดอกไม้บูชาอะไร
พระสงฆ์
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 พระสงฆ์นะครับพระสงฆ์
พระสงฆ์
ต่อเลยนะครับตัวอย่างของศาสนาพิธีของศาสนาพุทธมาเรียนไปพร้อมกันเลยนะครับไปต่อนะครับ อันนี้เรียกว่าศาสนาพิธีอะไรนะ
ถวายสังฆทานค่ะ
ถวาย
ถวายอะไรนะ
สั่ง
สังฆทานค่ะ
อ่าถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน อะไรครับนี่มาดูต่อครับการถวายสังฆทานหมายถึง การถวายทานที่ไม่เจาะจงพระสงฆ์ผู้รับก็คือเราไม่เจาะจงครับว่าจะต้องถวายพระรูปนี้พระรูปนี้ก็คือถวายพระรูปไหนก็ได้นะครับจึงเรียกว่าสังฆทานนะครับนิยมทำกันนะครับในโอกาสต่างๆเช่นทำบุญวันเกิดนะครับหรือเอ่อเราอาจจะถวายสังฆทานนะครับในในการ ใครใครใครเสียงดังครับ หรือแล้วก็นิยมกันนะครับในในงานมงคลต่างๆนะครับ ต่อไปครับ สังฆทานถวายพระนะครับมีการถวายสังฆทานถวายพระเนี่ยมีสิ่งที่ควรถวายกับไม่ควรถวายนะครับนักเรียนสิ่งที่ควรถวายคือเครื่องนุ่งห่มนะครับเครื่องนุ่งห่มนะครับ ของใช้ส่วนตัวยารักษาโรคอันนี้เหมาะสมนักเรียนเคยไปซื้อตามตลาดไหมลูก เห็นเขาเห็นเขาใส่ตามตลาดไหมแต่ครูบอลไม่
เคยครับ
เคย
แต่ครูบอลส่วน
เคยครับ
ถ้าเป็นครูบอลนะครับ
เคยครับ
ถ้าอย่างครูบอลน่ะส่วนใหญ่ครูบอลจะซื้อของมาใส่เองนะครับไปซื้อถังสีเหลืองมาแล้วก็เอาของมาใส่เองเพราะว่าถ้าไปซื้อตามตลาดบางบางบางร้านเนี่ยมันขายถูกครับพอขายถูกปุ๊บยาไม่มีคุณภาพสิ่งของต่างๆไม่มีคุณภาพเผลอๆบางร้านน่ะ เอา เอาโฟมอ่ะไปยัดไว้ด้านล่างสุดนะครับเนี่ยด้านล่างตรงเนี้ยเอาโฟมมายัดตรงเนี้ยเพื่อของจะได้ดูแบบนูนๆเยอะๆครับ นะเอาขวดน้ำไปใส่ไว้อย่างเงี้ยนะครับพอเห็นแล้วมันก็จะไม่มีคุณภาพนะครับแทนที่เราจะทำบุญกลายเป็นทำอะไรครับ ทำบาป
บาป
นะครับพระก็ใช้ใช้งานไม่ได้นะครับอะไรครับที่ไม่ควรถวายพระครับนี่เลยสิ่งเสพติดครับ บุหรี่เหล้า นะครับ
ยาเสพติดครับ
ยาเสพติดนะครับอาหารที่มันไม่มีประโยชน์
ประโยชน์
นะครับหลายคนบอกว่าโอ๊ยแต่เวลาทำบุญนิยมแบบถวายมากๆมันก็ได้ครับของแห้งอ่ะแต่พอเอาจริงๆเข้าพระไม่มีเวลามานั่งฉีกซองมาม่าต้มหรอกครับนักเรียน นะ ต่อไปครับต่อไปครับนักเรียน อืมทำไมมัน ชอบเป็น ขั้นตอนการถวายสังฆทานครับอันนี้ออกข้อสอบด้วยนะ ตั้งใจนะครับเตรียมของครับเตรียมสิ่งของนะครับเตรียมภัตตาหารหรือสังฆทานที่ต้องการถวายครับจัดใส่ภาชนะให้เรียบร้อยนิมนต์พระครับนิมนต์พระ นะครับนิมนต์พระให้เหมาะสมกับประเภทของงานนะครับ งานที่เป็นมงคลนิยมเลขคี่ครับงานที่เป็นมงคลนิยมเลขคี่ห้าเจ็ดเก้านะครับแต่มีอยู่งานหนึ่งนะครับที่สามารถนิมนต์เลขคู่ได้ครับก็คืองานแต่งงาน ทำไมถึงงานแต่งงานเป็นเลขคู่เพราะ ฝั่งเจ้าบ่าวเชิญพระห้ารูปฝั่งเจ้าสาวเชิญพระห้ารูปห้าบวกห้าเป็นสิบ
สิบ
นะครับสิบรูปดังนั้นเป็นงานเดียวนะที่มีพระสิบรูป
หารได้สอง หารได้ห้า
ถูกไหมครับเออหารด้วยสองนะครับก็ฝั่งละห้ารูปนั่นเองเจ้าบ่าวห้าเจ้าสาวห้ารูปครับ
ห้า
อ่า แต่งานอื่นๆครับจะต้องใช้เลขคี่เท่านั้นนะครับห้าเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็ต้องมีการจัดเตรียมสถานที่นะครับจัดเตรียมสถานที่ให้พร้อมนะครับ นะมีอาสนะวางมีโต๊ะหมู่บูชานะครับอาสนะโต๊ะหมู่บูชาต่างๆนะครับต้องจัดเตรียมสถานที่ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับขั้นตอนการถวายครับพระมาแล้วพระมาแล้วนะครับเมื่อพระมาพร้อมแล้วนะครับนำสังฆทานนำสังฆทานนะครับ แป๊บนะ นำสังฆทานนะครับมาวางไว้ด้านหน้าพระสงฆ์นำสังฆทานมาวางไว้ด้านหน้าพระสงฆ์นะครับหลังจากนั้นครับนักเรียนก็มีคำกล่าวมีกล่าวคำสวดนะครับ อาราธนาและสมาทานศีลและกล่าวคำถวายสังฆทานทั้งบาลีและคำแปลครับเดี๋ยววันนี้จะให้ฝึกด้วยนะมีด้วยนะครับประเคนสังฆทานนะครับให้ประเคนสังฆทานกับพระสงฆ์อนุโมทนาผู้ถวายกรวดน้ำนะครับนี่ก็ถือว่า เป็นขั้นตอนที่สำคัญในการถวายสังฆทานนะครับ คำถวายสังฆทานครับคำถวายสังฆทานนี่ครับอ่ะนักเรียนลองลองพูดตามพร้อมครูก็ได้นะอิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
อิมานิ มะยังภันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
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 นี้
สปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิก
ภิกษุ
ขุสังฆัสสะ
สังฆสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
โอโณชะ
สาธุโนพันเต
สาธุ
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
สังโฆ
ภิกขุสังโฆ
สังโฆ
อิมานิ
มานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัต
ภัต
ตานิ
สปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัม ตัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ขายะ
อันนี้คำถวายสังฆทานเป็นบาลี ต่อไปครับ เป็นคำแปลครับ เดี๋ยวคำแปลครูอ่านให้ฟัง หรือจะอ่านตามครูนะ ก็แล้วแล้วแต่เธอนะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
อาหาร
พร้อมด้วยเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วย
บริวาร
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอให้พระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตา
ตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วย
ด้วยบริวารทั้งหลาย
เหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
กาลนานเทิน
สาธุ
สาธุ
เอออ่ะอันนี้ อันนี้คือคำแปลบาลี เมื่อกี้บาลีครับ อันนี้เป็นคำแปลนะ ในการถวายเนี่ย เวลาเราถวายสังฆทานก็จะต้องสวดบทสวดนี้นะครับ ต่อไปครับนักเรียน ศาสนาพิธีอะไรนะ เห็นรูปภาพไหมครับ นักเรียน ศาสนาพิธีนี่เขาทำอะไรกันเนี่ย
นิโก้นี้ไม่เอาลงหักไปแล้ว
ฮะ
แต่งงาน
ทำอะไร เออ รูปรูปเขากำลังแต่งงานกันใช่ไหมอ่ะมาดู การทำบุญงานมงคล การทำบุญงานมงคลครับมาดูครับ งานมงคลหมายถึงการทำบุญในงานที่ทำให้มีความสุขนะเช่น การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การทำบุญงานแต่งนะครับ นี่คือการทำบุญงานมงคลนะครับ จริงๆแล้วมีทั้งการเอ่อการทำบุญงานเนี่ยมันมีทั้งงานมงคลและงานอวมงคลนะ งานมงคลคืองานดี งานที่เราน่ายินดี ส่วนงานอวมงคลเนี่ย มันเป็นงานที่เศร้าโศกเสียใจอะครับ เช่นงานศพ งานทำบุญร้อยวันนะครับ อันนั้นก็คืองานอวมงคลนั่นเองครับ ต่อไปครับมาดูต่อเจ้าภาพในงานต่างๆครับ ฝ่ายเจ้าภาพในงานมงคลนะครับ นี่ฝ่ายเจ้าภาพในงานมงคลนะครับ ผู้ที่จัดงานในแต่ละครั้งนะ ส่วนฝ่ายสงฆ์นี่ครับนี่ครับ ฝ่ายสงฆ์คณะสงฆ์ในพิธีกรรมนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ เจ้าภาพครับสิ่งที่เจ้าภาพต้องเตรียมมีอะไรบ้างครับในงานมงคลต่างๆเช่นกำหนดวันเวลาสถานที่ครับต้องให้ชัดเจนนะเพื่อแขกที่เขาจะไปงานมงคลเราอ่ะเช่นงานแต่งงานอย่างเงี้ยกำหนดวันให้ชัดเจนว่าไปไปว่ามาวันไหนจัดที่ไหนสถานที่ที่ไหนเอาให้แน่นอนเอาให้ชัวร์นะครับ นะ อ้าวต่อไปครับอาราธนาพระสงฆ์อาราธนาพระสงฆ์ครับ เตรียมของนะครับเตรียมสิ่งของนะครับในพิธีแล้วก็เตรียมเครื่องไทยธรรมนะครับให้เรียบร้อย มาดูครับเครื่องไทยธรรมมีอะไรบ้างครับนักเรียนมีอะไรบ้างอาหาร
อาหารดอกไม
ดอกไม้
้
ดอกไม้ เครื่องนุ่ง
เครื่องนุ่งห่ม
ของใช้
ใช้
ของใช
ใช้
้ อ่านักเรียนดังนั้นสังฆทานกับเครื่องไทยธรรมเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะดูดีๆนะครับดูดีๆดูดีๆนิดนึงนะต่อไปนะครับต่อไปนะครับเหลืออีกสิบนาทีเองนะครับครูขอไปต่อเลยนะครับขั้นตอนการทำบุญงานมงคลนะครับเตรียมของเตรียมอาหารที่จะถวายนิมนต์พระครับเหมือนเดิมแต่งานมงคลต้องเตรียมเลขอะไรครับพระต้องมากี่กี่รูป เลขคี่นะครับ
ขี้
ส่วนใหญ่จะนิยมเริ่มที่ห้านะครับห้าเจ็ดเก้าแต่ส่วนใหญ่ถ้าถ้าถ้าเป็นงานแต่งบอกแล้วนะว่าต้องมีกี่รูปสิบรูปถูกไหมครับ
ฝ่ายละห้าลูกครับ
จัดเตรียมสถานที่ให้เรียบร้อยนะครับงานมงคล ขั้นตอนการทำบุญนะครับพระมาแล้วเตรียมอาสนะให้เรียบร้อยประธานนะครับประธานเจ้าภาพเนี่ยจุดธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับแล้วพระเนี่ยก็จะได้กล่าวอาราธนาศีลแล้วรับศีลนะครับอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์พุทธมนต์หมายถึงว่าก็คือปะพรมน้ำมนต์นั่นเองนะครับต่อไปครับขั้นตอนการทำบุญงานมงคล ขั้นตอนการทำบุญงานมงคลนะครับ พระฉันนะครับเมื่อพระสวดจบแล้วประเคนอาหารรอจนพระฉันเสร็จนะครับถวายของครับถวายของนะครับถวายของเจ้าภาพก็เตรียมให้เรียบร้อยนะครับถวายเครื่องไทยธรรมนะให้กับพระสงฆ์นะครับ แล้วก็กรวดน้ำครับขั้นตอนสุดท้ายของงานมงคลก็คือการกรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาเจ้าภาพกรวดน้ำแล้วก็จะมีการรับพรจากพระก่อนส่งพระกลับวัดดังนั้นขั้นตอนสุดท้ายของงานมงคลก็คือ รับพรนั่นเองครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับมาถึงเรื่องสุดท้ายพอดีเลยเหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีนะครับยังเหลือเวลาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหน เหลือเวลาตั้งเจ็ดนาที นะครับ เหลือเจ็ดนาทีมามาช่วยคุณครูโยงเส้นหน่อยครับนักเรียนมาช่วยคุณครูโยงเส้นหน่อยครับนักเรียนครับดูพร้อมกับครูบอลเลยนะ พิธีอุปสมบทเห็นเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เห็นค่ะ
มีใครไม่เห็นไหมครับเนี่ย
เห็นครับ
เห็นยัง เอออ้าว
เห็นค่ะ
พิธีอุปสมบท เป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับสงฆ์เกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันหรือเกี่ยวกับวันสำคัญครับบอกคุณครูหน่อย
พิธีกรรมเกี่ยวกับวินัยสงฆ์
ตอบอะไรดีครับ ข้อหนึ่ง ตอบอะไรดี ช่วยครูหน่อย
พิธีกรรมเกี่ยวกับวินัยสงฆ์
อ่าพิธีกรรมมีคนบอกว่าไม่ชัดนะครับ ขยายให้ก่อนนะครับ
เท่ากับอะไร
อ้าว เห็นไหมครับเห็นยังครับนักเรียนเห็นยังครับ
เห็นแล้วครับ
เออเห็นแล้วนะ
แล้วครับ
อ้าว ข้อหนึ่งตอบอะไรดีครับ ตอบอะไรดีครับนักเรียนข้อหนึ่งตอบ
วินัยสงฆ์
อ่าตอบกับวินัยสงฆ์นี่เก่งมากข้อสองครับงานมงคลสมรสเดี๋ยวเรียกว่างานแต่งงาน
วินัยจำวัด
ฮะ
ชีวิตประจำวันครับ
อ่าชีวิตประจำวัน
ประจำวัน
ข้อสามครับข้อสามข้อสาม
พิธีกรรมเกี่ยวกับ ความสำคัญของพุทธ
ทาง พระพุทธศาสนา
เกี่ยวกับความสำคัญ
งาน
ของพระพุทธศาสนา
ชีวิตประจำวันครับ
ชีวิตประจำวันครับงานศพต้องชีวิตประจำวัน เข้าพรรษาครับ
พิธีกรรมเกี่ยวกับวันสำคัญ
วันสำคัญ
พระพุทธศาสนา
วิสาขบูชางานวันวิสาขบูชา
พิธีกรรม
พิธีกรรมเกี่ยวกับวันสำคัญทางพุทธศาสนา
อ่า แล้วก็ทอดกฐินครับทอดกฐิน
ประจำวัน
พิธีเกี่ยวกับ
เอ้ยเกี่ยวกับ
พุทธศาสนา
เกี่ยวกับพุทธศาสนาที่ลูกทอดกฐินน่ะ วะทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ชีวิตประจำวันชีวิตประจำวัน
ชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันต่อไปทำบุญอัฐิอัฐิหมายถึงกระดูกคนน่ะ
ประจำวัน
ประจำวัน เฮ้ยนักนักนักเรียนครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ ขอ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 แก้อันหนึ่งครับขอแก้อันหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเลือกเส้นก่อน อ่ะเดี๋ยวขอแก้หนึ่งนะครับทอดกฐินอันนี้นะครับพิธีกรรมสงฆ์ทอดกฐินพิธีกรรมสงฆ์ขอโทษครับขอโทษทำบุญบ้านใหม่ตรงแล้ว
ไอเดียว่าแล้วว่าต้องพิธีกรรมกุศลเขาไม่เชื่อ
ใช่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 มาฆบูชา วันสำคัญ และสุดท้ายครับตอบอะไร
วันสำคัญคร
วัันสำคัญทางพุทธศาสนา
บ พระพุทธศาสนา
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเยี่ยมมากนักเรียนครับเดี๋ยวจะให้แบบฝึกหัดนี้เนี่ย ให้ทำลงในสมุดนะครับแล้วนักเรียน
ค่ะ
แล้วนักเรียนเดี๋ยวคุณคุณครูจะส่งหน้านี้ให้แล้วเดี๋ยวเธอทำนะ นะครับอ่ะโอเคเหลือเวลาอีกสามนาทีมีอะไรจะถามไหม
ค่ะ อืม
ไม่ครับ
อีกสามนาทีครับ
ไม่ค่ะ
อ่างั้นครู stop share นะ stop share นะครับแล้วก็